รถ เอส ยู วี แบรนด์หลัก Toyota เติมสต็อกให้แล้วนะคะสำหรับใครที่พลาดก่อนหน้านี้วันนี้จัดเข้ามาให้แล้วกับ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety ตัวท็อปสุดปี สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับด้านหลังนี้นะคะ เป็นรถเข้าใหม่ยังไม่ได้มีการปรับสภาพมาอัปเดตให้กับพี่ๆ เอฟ ซี Thor Auto รับชมกันก่อนเลย ใครที่สนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดกับคลิปนี้
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้ รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี Thor Auto ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเซลล์ส้มโอกันเช่นเคยเลยที่ Thor Auto สาขา สอง ซอยสุวินทวงศ์หนึ่งทับหนึ่งนะคะ วันนี้ก็พามาดูตัวรถแบรนด์หลักเข้าใหม่ เป็นตัว เอส ยู วี ขนาด ห้า ที่นั่งนะคะ รุ่นท็อปสุด ได้เป็นรถประหยัดน้ำมันไฮบริดกลุ่มทางเลือกนะคะสำหรับใครที่สนใจวันนี้เติมสต็อกให้แล้วกับรถด้านหลังนี้เลยนะคะ เป็นตัวรถแบรนด์หลัก Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety ตัวท็อปสุดปี สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับคันนี้ราคาค่าตัวเพียง เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ตัวรถเพิ่งเข้ามาใหม่ สดสดดิบๆ ยังไม่ได้มีการปรับสภาพนะคะ ให้ดูบอดี้โครงสร้างหลักๆ แล้วก็เป็นรายละเอียดตัวรถเข้าใหม่กันเลยนะคะ บอกเลยว่าคัดเกรด A มาให้กับลูกค้าแล้วเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยสำหรับคันนี้นะคะก็เป็นตัวโฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้เป็นตัวท็อปนะคะ Premium Safety ระบบ safety รอบคันได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาพร้อมกับตัวกระจังหน้าของตัว Cross นะคะโฉมล่าสุดเลย และในส่วนของตัวโลโก้บ่งบอกความเป็นไฮบริดมีตัวระบบ safety ระบบ navigator นำทางพร้อม ได้ไฟตัดหมอกล่างพร้อมกับตัวโคมไฟแท้เดิมนะคะสำหรับภายใน ตัวหลอดไฟนะคะ ก็ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์พร้อมกับไฟ แอล อี ดี เส้นด้วยสำหรับคันนี้นะคะ ตัวรถยังไม่ได้มีการปรับสภาพสีดำอาจจะมีพวกรอยขีดข่วนสักเล็กน้อย แต่ว่ารับประกันว่ารถสวยโครงสร้างเดิมเลย ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ ก็จะเป็นแม็ก two-tone แท้ Toyota มาพร้อมกับตัวยางปี สองพันยี่สิบสี่ เลย เป็นตัวแม็กแท้เดิมนะคะ และในส่วนของตัวรถนะคะ สภาพสวยๆ บอดี้สันเงาคมต่างๆ อยู่ครบหมด กระจกแท้เดิมทุกบานอย่างกระจกบานด้านหน้านะคะ จะเป็นจุดที่ลูกค้าเนี่ยค่อนข้างซีเรียสมากที่สุด ก็ได้เป็นตัวกระจกแท้เดิม ในส่วนของตัวท็อปนะคะ ลูกค้าหลักๆเลย ดูจากบอดี้ด้านบนนะคะ จะได้ rack หลังคามาพร้อมเลย และในส่วนของตัวภายในพรีเมียมนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะสีแดงไวน์มาพร้อมกับด้านบนหลังคาสลูปในส่วนของตัวภายในนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกัน แต่ว่าในหลักๆเลย เราจะเป็นในส่วนของบอดี้โครงสร้างกับตัวแผ่นเพจรถนะคะ รถสามารถเช็คประวัติศูนย์ Toyota ได้หมดนะคะ และในส่วนของตัวรถน็อตไม่มีขยับเลย ในส่วนของ Cross เองนะคะ ก็ถือว่าเป็นรถครอบครัวขนาด ห้า ที่นั่งพื้นที่กว้างเป็น เอส ยู วี นะคะ ที่ได้รับนะคะความนิยมค่อนข้างสูงเลยตอนนี้ ใครที่สนใจเนี่ยราคาแค่ เจ็ดแแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลย บอดี้ด้านท้ายนะคะ สภาพสวยๆนะคะ ด้านบนไล่มาได้เป็นตัวเสาวิทยุแบบครีบฉลามนั่นเอง และในส่วนของตัวกระจกด้านหลังแท้เดิมนะคะ Toyota ไล่ฝ้าต่างๆ ไม่มีรอยฉีกขาด โคมไฟแท้เดิมไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวเลยสำหรับตัวประตูด้านท้ายนะคะ ก็สามารถเปิดได้นะคะ สาม วิธีนะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวประตูท้ายไฟฟ้านะคะ และรุ่นนี้มีเซ็นเซอร์คลิกแล้วนั่นเองนะคะ หรือจะเปิดจากรีโมทก็ได้นะคะ และในส่วนของรายละเอียดด้านในนะคะ และตัวบอดี้โครงสร้างเนี่ยบอกเลยว่าสวยเดิมจริงๆ ด้านหลังนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวแผ่นนะคะรองมานะคะ อันนี้ก็คือติดมากับตัวรถเลย และรายละเอียดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกอุปกรณ์ต่างๆ ต้องบอกก่อนว่ารถปีใหม่จะไม่มียางอะไหล่แล้ว มีเป็นตัวชุดปะยางฉุกเฉินให้กับลูกค้าแทนนะคะ อันนี้ก็มาครบเซตเลย และในส่วนของตัวรถนะคะ ด้านหลัง เม็ดอาร์คต่างๆนะคะ อยู่ครบนะคะ และในส่วนของตัวฝากระโปรงท้ายไฟฟ้าเนี่ยใช้งานปกตินะคะ โลโก้อักษรต่างๆ อยู่ครบ และมีกล้องถอยมาให้พร้อมเลย เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดฝั่งคนขับกัน ในส่วนของตัวพื้นที่ภายในนะคะ ก็ค่อนข้างกว้างเลย การใช้งานนะคะ การสตาร์ทก็จะเป็นตัวกุญแจแบบ Smart Keyless นะคะ ใช้งานคู่กับตัวระบบ Push Start และในส่วนของตัวมือจับประตูเนี่ยก็จะเป็นแบบ Smart Entry แล้วด้วย เดี๋ยวส้มโอทำการสตาร์ทให้ดูระบบการใช้งานต่างๆของรถก่อนเลย อ่าอันนี้ก็คือจะเป็นเครื่องยนต์นะคะของตัว Hybrid นะคะ การสตาร์ทเนี่ยจะค่อนข้างเงียบนะคะ และในส่วนของตัวออปชันต่างๆ ไล่มาตั้งแต่พวงมาลัยเลย ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ มาพร้อมกับรายละเอียดนะคะ ตัวระบบ safety นะคะ ด้านฝั่งขวาก็จะมีในส่วนของตัวล็อกเลน มีตัว park sensor นะคะ และในส่วนของ Cruise Control มาให้แล้วออปชันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวโหมดต่างๆ โหมด Voice Call โหมด Media ต่างๆนะคะ สามารถปรับจากพวงมาลัยได้เลย และตัวหน้าจอก็เป็นหน้าจอลอยแท้ Toyota นะคะ ขนาด เก้า นิ้วกันไปเลย มาดูในส่วนของแอร์นะคะ ก็ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ แยกเป็นแบบ Dual Zone ปรับอุณหภูมินะคะ ได้สองฝั่งซ้ายและขวา ถัดลงมานะคะ ตัวเกียร์ก็เป็นแบบออโต้ มี อี วี Mode และ Drive Mode นะคะ โดยตัว Drive Mode เนี่ยจะปรับออกเป็น สอง ตัวก็คือเป็นตัวโหมด Normal Sport และก็ Eco นะคะ อันนี้ก็คือจะปรับนะคะ ตัวโหมดการขับขี่ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะ ตามการใช้งาน และในส่วนของตัวเพดานนะคะ รุ่นท็อปพรีเมียมเนี่ย ลูกค้าจะได้เป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับรายละเอียดหลังคาสลูปปรับด้วยไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวส้มโอทำการเปิดด้านบนให้ดู อันนี้เป็น up กับ down นะคะ เปิดขึ้นเปิดลง และก็ open นั่นเองนะคะ บอกเลยว่าพรีเมียมจริงๆนะคะ ได้ตัวท็อป ได้ตัวรถ เอส ยู วี และตัวรถนะคะ มีหลังคาสลูปในราคา เจ็ดแสนหก หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ในส่วนของตัวการปิดเนี่ยถ้าลูกค้าไม่ชอบนะคะ ความสว่างก็สามารถปิดในส่วนของตัวซันรูฟได้นะคะ เป็นแบบ manual นั่นเอง อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งออปชันนะคะของตัว Toyota Corolla Cross ที่น่าใช้ ถัดมานะคะ ให้ดูรายละเอียดเบาะกันสักนิดนึง เป็นตัวเบาะทรงสปอร์ตนะคะ สีแดงไวน์ตัดด้วยด้ายสีนะคะ เป็นแดงไวน์เหมือนกัน เบาะฝั่งคนขับปรับไฟฟ้านะคะ และในส่วนของตัวรายละเอียดเบาะเนี่ยบอกเลยว่าสภาพสวย ไม่มีรอยฉีกขาดแม้แต่จุดเดียวเลยเดี๋ยวส้มโอทำการนะคะ เปิดออปชันนะคะของตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้กับลูกค้าได้ดูกันอ่าอันนี้จะเป็นในส่วนของตัวมุมการใช้งานกล้องนะคะ ก็จะเป็นกล้องแบบ ทรี ดี เลยนะคะ รอบทิศทางนะคะ สามารถเลือกโหมดการดูได้เลยนะคะ และในส่วนของตัวเครื่องยนต์เดี๋ยวเราไปดูสภาพกัน ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ ต้องบอกก่อนว่ารถเพิ่งเข้าใหม่นะคะ ยังไม่ได้มีการปรับสภาพแต่หลักๆเลย ตัวรายละเอียดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน็อตต่างๆนะคะ หรือมาร์กแต้มสีโรงงาน และในส่วนของตัวรายละเอียดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเม็ดอาร์คเนี่ยบอกเลยว่าอยู่ครบหมด ฝากระโปรงแท้เดิมนะคะ มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดแปด นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์ไฮบริดของ Toyota ในส่วนของตัวรถนะคะ ต้องบอกก่อนว่าการดูแลเนี่ยบอกเลยว่า maintenance ให้ทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวการเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ รถไฮบริดเนี่ยเราจะมีการเปลี่ยนในส่วนของตัวน้ำมันเครื่องให้กับลูกค้านะคะ เป็นการ maintenance ให้ และที่สำคัญน้ำมันเกียร์ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะ รถไฮบริดไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ ตัวน้ำมันเกียร์ เพราะว่าเราจะมีการดูแลแค่ในส่วนของตัวน้ำมันเครื่องเท่านั้น อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งความสบายใจนะคะ และอีกหนึ่งการดูแลที่ลูกค้าไม่ต้องมานั่งกังวลเกี่ยวกับน้ำมันเกียร์เลยนะคะ และที่สำคัญสำหรับตัว Toyota Corolla Cross คันนี้นะคะ ได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวท็อป หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety ด้านหลังนี้นะคะ ตัวแบตเตอรี่ Hybrid รับประกันสูงสุด สิบ ปี ไม่จำกัดระยะ หมดการรับประกันอีกทีนะคะ ก็คือปี สองพันสามสิบเอ็ด นั่นเองนะคะ และในส่วนของตัวระบบ Hybrid ก็เช่นเดียวกัน รับประกันสูงสุด ห้า ปี ไม่จำกัดระยะจะไปหมดอีกทีคือปี สองพันยี่สิบหก นั่นเองนะคะ บอกเลยว่าซื้อรถมือสองที่ Thor Auto ได้รับนะคะ ในส่วนของการรับประกันศูนย์ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ไฮบริดและระบบไฮบริดนะคะ ยังมีwarranty ศูนย์อยู่ ใครที่สนใจนะคะ ย้ำตัวรุ่นรถกันอีกครั้งหนึ่งกับ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety ตัวท็อปสุดปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาค่าตัว เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ กรณีลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเบอร์ปักหมุด ทักแชท Thor Auto กันเข้ามาได้เลย น้องแอดมินรอดูแลและให้การดูแลลูกค้าอยู่นะคะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปอัปเดตกันด้วย วันนี้ส้มโอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ